สบายดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคน เอาสาวหมวย ได้กระเป๋าเมือแล้วบ่
สบายดีพี่น้อง โอ้ย กระเป๋าคุณส้มเด้อ สาวส้ม งามหลายพี่น้อง ขอบใจสาวส้ม งามเลย มาแต่ธุระได้กับแม่น้อยพี่น้อง
แพงกี้
อันนี้
แพงกี้จริงๆ มาแต่เวียกเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ เฮามาแต่เวียกกัน เลยอันบ่ได้ถ่ายคลิป ก็เลยมาถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่ง คิดฮอดคิดถึง FC เมิดทุกผู้ทุกคน
แม่น
เนาะ เนาะสาวหมวยเนาะ
คิดฮอดเด้อ FC เบิดสุผู้สุคนเด้อ
มื้อนี้นั่นแม่น้อยกับสาวหมวยเฮ็ดผมสวยพี่น้องเอ้ย
<laughs> เพิ่นลอนข่อยละรีดโกบพี่น้อง แล้วบ่ได้โกบแล้ว มันเซาโกบแล้ว
แม่น้อยไปลอนผม ไปเฮ็ดผม มาหยัง เพราะว่าเฮาไปแล่นเวียกแล่นงาน
แม่น
เฮาก็เฮ็ดงามๆแหน่ เฮ็ดให้เพิ่นนับหน้าถือตาแหน่จักเล็กจักน้อยเนาะ
แม่น
เพราะว่าคือเลยกลับมาค่ะ เลยได้มาถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งกันเด้อจ้า พี่น้องสุผู้สุคน จักสิถ่ายเลาะในเฮือนในซานนี่แหละ สิพาเบิ่งผักข่อยก่อนว่ามันงามส่ำใดแหละ ผักบุ้ง สิริผักบุ้ง โอ้ 2-3 อาทิตย์ 3 อาทิตย์
สามแล้ว
สิเดือนหนึ่ง
สามก็คะแนนจิ้ม แล้วก็เอาอันนั้น เอาอันนะ เอาฝุ่นลงก็งามเลย
เอาฝุ่นลงใส่เนาะ
สาวหมวยก็สิได้เมือก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ลาก่อนได้ มันสิได้กลับแล้วได้ สาวหมวยก็กลับสวรรค์แล้วได้ อันสมบัติ พี่ส้มคนงาม สาวส้มคนสวย ได้หยังแน่ อันนี้เบิ่งสิให้พี่ให้น้องเบิ่งนำเด้อ ได้ปลาแดกกระตุกหนึ่ง <laughs> แม่น้อยปันให้
ปันให้กัน
ขนมอมพี่น้อง ชูรสจ้า ขนมอมสองถุงนี่เด้พี่น้อง รสเดียวกัน ขอบใจสาวส้มหลายๆเด้อ และสิขอบใจอยู่คลิปสาวหมวยอีกเนาะพี่น้องเนาะ
ไปบัดนี้
อ้าว งาม
มาส่งแพงกี้กับสาวหมวยพี่น้องเอ้ย นี่เด้อ อ้าว น้องนัทวลีอยู่ข้างๆแม่
บ๊ายบาย บ๊ายบายพี่น้อง
ติมกับน้องทองก็ซอยกันล้างถ้วยล้างบ่วงเด้อจ้าพี่น้อง น้องไอติม สบายดีลุงป้านะกว่าลูก
สบายดีจ้าป้าลุง สบายดีจ้าป้าลุง
เอาล้างสิแล้วแล้วบ่น่ะ
โดย
แบตข่อยก็สิหมดแล้วนะ
ล้างถ้วย
โอ้ ล้างถ้วย ถ้วยบ่หลายดอกเด้อจ้าพี่น้องเด้อ รอบแลง เพราะมื้อเช้านี่เพิ่นก็บ่ได้ล้างหั้นนะ มื้อเช้านี่บ่ได้ล้างเลยล้าง เป็ดกำพร้านั่นก็พี่น้องเอ้ย เป็ดกำพร้านั่นก็เลี้ยง เทหัวอาหารให้กินก็มันบ่กินหัวอาหารนั่น เป็ดนี่กัน มีอีกโตหนึ่งเบาเล่เอามาขายให้ อันนี้กันนี่ เล่เอามาให้โตนี้นะ เพิ่นว่าสิอันถ้าคั่วกินวันเกิดของน้องนัทพุละ จังสิคั่วพี่น้อง ในวันเขาดาวน์นี่แหละ วันที่ 31 เป็นวันเกิดของน้องนัท แล้วจังสิคั่ว บ่ได้ลิได้ บ่ได้ตัดได้ ไปตัดหยังนะฮะ เอ้า ลิเอาใบมันลูก สิมาพากันลิเอาผัก บ่ เอาลิ เอา ช่างว่าลิ
บ่ เข้าใจอยู่
สบายดีอีกรอบจ้าพี่น้องสุขุสุคน แม่น้อยกับน้องนัดมาลิเอาอัน
ใบเหลืองออก
ใบเหลืองอันผักเขาถิ่ม
มันเป็นอันนี้เลยเนาะ
มันเป็นดอก ลิเอาใบเหลืองๆออกนี่ ใบมันเหลืองนี่ ใบเขียวเฮากะลิไว้กินน่ะนะ เหลืองๆ อันนี้เฮาก็ถิ่ม มัน
มันใหญ่เลยเนาะ
ต้นนี้คือ
แม่ บัดเขาไปขายให้มันคือเป็นหัว เป็นหัวแบบเป็นหัว
เขาลกหัวน้อยอะนะ อันนี้หันหัวใหญ่ลูกเอ้ย นี่ อันนี้มันแตกดีขนาด
เนาะ
หัวนี่ หลาย
ตัวนี้แฮงยาวแม่
มันใหญ่งามมาเลย
งามอันนี้พี่น้อง
ลิออกนะแม่ลูก ลิ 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 น้องทองยังเฮ็ดเวียกอยู่พี่น้อง ล้างถ้วย ถ้วยก็บ่หลายดอก เมียช่างลี่นะ ป้า เบิ่งอยู่ในคลิปเพิ่นเนาะ เก่งอีหลี ออกลูกเนาะพี่น้องเนาะ บ่เคยเห็น ป้า เราเฮ็ดเก่ง เก่งสุดยอดเลยเมียช่างลี่นี่
มันไปโรงหมออีก แล้วเมื่อยแล้วก็เจ็บท้องโลดว่ะ
เออ ในนั้นเนาะ
โทรหาว่ะ
ฮะ
วันโทรหาว่าเพิ่นอยากไป
บ่ไปโรงหมอบ่
บ่ได้ไปโรงหมอ ออกอยู่
เห็นอยู่เบิ่งในคลิป เก่งเนาะเรา
ถ่ายตอนออกเลยบ่
ถ่ายออกก็ที่บอก บ่ฮู้ เบิ่งอะไร เบิ่งบ่จบคลิปซ้ำ เขาก็คาเวียกคางาน ลิเอา อย่าไปเด็ดในนั้น มันสิตาย โอ้ย ข้อยบอกให้เจ้าลิ เจ้าบ่เด็ดมันเหลืองกะยาน อันนี้ฮะ บ่ไปเด็ดออกมา มันก็เปื่อยเลย โอ้ย นางนัดเว้าบ่เข้าใจแม่
อยู่ในนี่แหละวะ
ลิ เออ ลิออก ลิ เออ ลิใบเหลืองๆ ผักอันนี้ก็เริ่มขึ้นแล้วพี่น้องนี่ มีหอมป้อมหอมหยังเริ่มขึ้นกันหมดแล้วนี่
แม่นถูก
พอได้กินเนี่ยได้เฮ็ดแจ่ว ผักชีก็สิขึ้นแล้ว พอได้ อันนี้แหละ ยังได้แก้ย้อนได้เว้ย
แม่น
บัดยามบ่มีผักบั่วก็ลิเอาใบมันไปเฮ็ดแจ่วเฮ็ดจุเนาะพี่น้องเนาะ ใบมันแก่ๆ ฮะ ลิออกลูกเอ้ย
บ้า ผักอันนี้เนาะ เขาเอาอันนี้ไปเฮ็ดผักบั่วใหญ่คือสิแซ่บ
ลิออกนี่
ใบเหลืองๆ นั่น
เออ ใบเหลือง
ๆ งามเลยพี่น้อง ใหญ่เลย
มันกำลังใหญ่เลยผักเฮา เนี่ยให้พี่น้องเบิ่งดูผักอันนี้มันน้องนัด หมดใบเหลืองเลย
ตัวนี้ก็ผักอีกงานหนึ่ง ผักเสริมพี่น้องเอ้ย
ผักเสริมนี่จ้ะ งามเลยเด้ เริ่มงามขึ้นแล้วเลยเด้นี่ ข้อยเอาขี้งัวมาใส่เลยพี่น้องเอ้ย แม่น้อยเอาขี้งัวกับอันนั้นมาแล้วก็มันก็เริ่มเป็นฝุ่น
นี่ผักอันนี้เขาวงเอามาให้
พลูนะ บ่แม่นผัก
พลูยังบ่ได้ปลูกเนาะ
ยังบ่ได้ปลูก เดี๋ยวสิปลูก
ปลูกพี่น้องเอ้ย
ยังสิปลูกอยู่พลูนะ
เด็กมันขึ้นแล้ว
คลิปก็บ่ได้มีหยังหลายพี่น้องเอ้ย อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อ เพิ่นยังบ่ได้เฮ็ดคลิปหยัง
ผัก
ว่าสิเฮ็ดคลิปกินอีกมื้อแลงนี่ก็จั่งสิเฮ็ดกิน จักเฮ็ดหยังกินคาบแลงกัน เด็กๆ จักเฮ็ดหยังกินให้สู่เขากินเนาะ
โดย
บ่พวกเจ้าอยากหยังแน่ลูก ไปตลาดก็หนาวแต่ค่ำลมแฮงแฮง
แม่นพี่น้อง
ลมแท้ลมว่า
ลมแฮง
ນີ້ ໃຫ້ມັນເປັນຝຸ່ນ ເອົາອອກນີ້ ຫຍ້າເຍີະກໍຫຼົກອອກໂລດລູກເອີຍ.
ເອີ ແມ່ນເນາະ.
ຫຼົກຫຍ້ານະອອກ ເພື່ອມັນໃຫຍ່ມາ ມັນພັດຫຍ້າທັບມັນຫັ້ນນະ ຢ້ານຫຍ້າ ຢ້ານຫຍ້າທັບມັນ. ສາວແປງ ສາວອ້ນມາຮ້ອງຂ້ອຍຢູ່ ໄປເບິ່ງເມຍຊ່າງลี่ນະ ແຕ່ວ່າແມ່ນ້ອຍພັດໄປທຸລະຫັ້ນເດ້ ໄປວຽກໃຫ້ຫຼານ ເລີຍບໍ່ໄດ້ໄປເບິ່ງເມຍຊ່າງลี่ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ແມ່ນ້ອຍຄາວຽກ ແມ່ນ້ອຍໄປຫາກະມາຂອງໄດ້ນີ້ ຈົນແຕ່ງຕົວ <laughs> ແຕ່ງຕົວເຮັດຜົມພີ່ນ້ອງເອີຍ <laughs> ໄປວຽກໄປງານ.
ເອົາຜັກຊີນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ດຽວມາຖ່າຍເບິ່ງ.
ມັນຄືຫັກບໍ່ນັດບໍ່?
ເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ຄືກັນ.
ໃຫ້ມາອັນນັ້ນມັນບໍ່ນີ້ ບໍ່ຫວັນນີ້ນະ.
ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຜັກຊີ.
ອັນນັ້ນ
ເອີ ບໍ່ແມ່ນ ຜັກອັນ
ຫອມປ້ອມ.
ຫອມປ້ອມ.
ແມ່ນ ຜັກຊີ ຄົນໄທຮຽກ.
ໂອ້ ຄົນໄທເອີ້ນຜັກຊີແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ ຜັກຊີຄົນໄທເອີ້ນນະ.
ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ເລີ່ມງາມແລ້ວເດ້.
ແມ່ນ ອັນນີ້ແມ່ນ
ຫອມປ້ອມກໍເລີ່ມງາມ.
ເອົາອັນນັ້ນແມ່ນບໍ່? ເອົາອັນນ່າ ເອົາແມ່ນບໍ່?
ເອົາໃນມັນມາຫວ່ານ.
ໃນມັນຫວ່ານເອົາພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ດຽວກໍໃຫຍ່ມາ ເຮົາກໍ ໂອ້ຍ ດຽວຢ່າເຮັດມັນ ມັນຊິຊ້ຳ. ໂອ້ຍ ນ້ອງນັດນີ້ຈະມາເປັນຄົນແນວນັ້ນບໍ່ລູກ? ເອົາອອກນີ້ ຫຼິ້ນໃຫ້ກວ່າເດັກນ້ອຍແມ. ເອົາອອກ ອັນນີ້ກໍເອົາອອກລູກ ເອົາ ເອີ ເອົາອອກໂລດລູກ. ເອີ ນັ້ນນະລູກ ເອົາອອກລະ. ເອີ ນີ້ ເກັບອອກຂີ້ຫຍອກຂີ້ເຫຍື້ອ ມັນຈັ່ງບໍ່ຖືກ. ຫົດເດີລູກເດີ.
ຜັກຂາຍ.
ໂອ້ຍ ຜັກສອງໜານຈະປູກຜັກຂາຍເນາະ ພີ່ນ້ອງ. ໄປ ໄປປູກກັນບັດນີ້ ມາເບິ່ງ.
ນັ້ນນະເດັກໆ ພີ່ນ້ອງ.
ປ້າລຸງ ສະບາຍດີຈ້າປ້າລຸງ.
ຫຼິ້ນໂຣບັອກບໍ່? ຫຶ?
ຂໍກິນນະຂະໜົມ.
ເອີ ຂະໜົມ. ມື້ວານນີ້ແບ່ງຂະໜົມໃຫ້ເພິ່ນພີ່ນ້ອງ ຂະໜົມທີ່ນ້າສົມຝາກມາໃຫ້. ເບິດແລ້ວບໍ່?
ເບິດແລ້ວ.
ດຽວນັ້ນເອົາມາໃຫ້ອີກເດີ ຂະໜົມຊັອກໂກແລັດແບ່ງໃຫ້ເພິ່ນມື້ວານນີ້.
ແລ້ວມີ
ແປດເກົ້າອັນພຸ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ວ້າວ
<laughs> ນ້ອງມຸກເມືອແລ້ວ.
ມຸກເມືອແລ້ວ.
ຂະໜົມນີ້.
ຂອບໃຈເອື້ອຍນັດ.
ໃສນ້ອງມຸກນະ?
ມາແລ້ວ.
ມາແລ້ວບໍ່? ເອົາຂະໜົມມາໃຫ້ເລັວໆ ມາເອົາມາກິນນີ້.
ເຢັນໆເລີຍ.
ຂະໜົມແຊບເດ້ນ້ອງມຸກ <laughs> ນະ. ມາເດັກໆ ມາລາພີ່ລານ້ອງໃຫ້ເອື້ອຍນັດແດ່.
ຄລິບນີ້ນ້ອງລຸງກໍຂໍລາໄປກ່ອນເດີຈ້າ. ຝາກກົດໄລກົດແຊຊ່ອງນ້ອງນັດ TKS ແມ່ນ້ອຍແຟມິລີດ້ວຍຈ້າ. ບາຍບາຍ.